วันนี้เราจะมา cool down อารมณ์ของตัวเอง เคลียร์พลังงานลบและเยียวยาตัวตนกันค่ะ ขอให้ทุกคนหลับตาลงอย่างแผ่วเบา ปล่อยให้เปลือกตาค่อยๆปิดลง เหมือนม่านบางๆที่ลดแสง และลดเสียงจากโลกภายนอก ให้เหลือเพียงโลกภายในของคุณ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ กลับมาอยู่ปัจจุบันขณะกันนะคะ ทุกลมหายใจคือสัญญาณที่จะบอกว่าคุณยังอยู่ตรงนี้ คุณยังมีพลังชีวิต และคุณมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่เสมอ บางครั้งเราเหนื่อยล้าไม่ใช่เพราะร่างกาย แต่เป็นเพราะจิตใจของเราต้องวิ่งหนีอะไรบางอย่างมาตลอด ความคาดหวังของคนอื่น เสียงตำหนิของตัวเอง ความรู้สึกผิดที่ยังไม่เคยได้รับการเยียวยา วันนี้ให้คุณหยุดวิ่งหนีสักพักหนึ่งค่ะ และกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง ความรู้สึกไม่ดีที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องผลักไส แต่มันคือสัญญาณ สัญญาณที่บอกว่า คุณกำลังต้องการการได้รับการฟัง จากใครล่ะคะ ก็จากตัวเราเองนั่นแหละค่ะ ให้คุณค่อยๆ เอ่ยปากกับตัวเองเบาๆว่า ไม่เป็นไรเลย ที่ฉันรู้สึกแบบนี้ ฉันเข้าใจนะ ว่าฉันเหนื่อยแค่ไหน ขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังพยายาม แม้จะอ่อนแรงเหลือเกิน งานวิจัยด้านจิตวิทยาระบุว่า คนที่มี self awareness สูง จะสามารถควบคุมอารมณ์ และตัดสินใจได้ดีกว่า ไม่ใช่พวกเขาไม่มีความรู้สึกแย่ แต่เพราะพวกเขารู้เท่าทันมันมากกว่า ตอนนี้ให้คุณลองสังเกตว่า คุณกำลังรู้สึกอย่างไร มีอารมณ์ใดบ้างที่วนเวียนอยู่ในใจ แล้วมันมาจากอะไร มันพูดกับคุณว่าอะไร ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรีบตอบ แค่รับรู้ค่ะ ความโกรธอาจจะกำลังตะโกนว่าฉันรู้สึกไร้ค่า ความเศร้าอาจจะกระซิบว่าฉันต้องการแค่ให้ใครสักคนเข้าใจ ความเครียดอาจจะร้องไห้เงียบๆว่าฉันกลัวว่าจะไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ยิ่งคุณรับฟัง เสียงเหล่านั้นจะค่อยๆเบาลง เพราะสิ่งที่ได้รับรู้ย่อมได้รับการปลดปล่อย และ Self Awareness จะค่อยๆเปิดประตูให้คุณก้าวสู่การเยียวยาอย่างแท้จริงค่ะ คุณมีคุณค่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า มักเกิดจากการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ แต่งานวิจัยในมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ชี้ว่าคนที่มี self compassion หรือความเมตตาต่อตัวเอง จะมีพลังในการฟื้นตัวสูงกว่าคนที่มัวแต่ตัดสินตัวเอง ตอนนี้ลองนึกแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่คุณเคยทำ ไม่ต้องเป็นเรื่องอะไรที่ยิ่งใหญ่ แม้เพียงแค่ลุกจากเตียงในวันที่ยาก การที่ไม่พูดทำร้ายใคร แม้คุณเจ็บ หรือการที่คุณยังอยู่ตรงนี้ แม้ผ่านอะไรมามากมาย งานวิจัยจากฮาร์วาร์ดพบว่าการฝึกหายใจและการทำสมาธิแบบมีสติ สามารถลดระดับฮอร์โมนความเครียดได้ และยังเพิ่มฮอร์โมนแห่งความสุขได้อีกด้วย หายใจเข้าช้าๆ หายใจออกยาวๆ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังล้างพลังงานลบออกไปจากหัวใจ เหมือนน้ำใสที่ไหลผ่าน หยดแล้วหยดเล่า ชะล้างความเหนื่อย ความเศร้า ความสับสน ให้เบาลงเรื่อยๆ จินตนาการว่าในทุกลมหายใจเข้า คุณกำลังดึงแสงแห่งความอบอุ่นเข้ามาในร่างกาย และในทุกลมหายใจออก คุณกำลังปล่อยความเจ็บ ความกลัว และความโกรธออกไปอย่างอ่อนโยน นี่ไม่ใช่แค่จินตนาการ แต่สมองของคุณจะสร้างภาพนั้นขึ้นจริงในระบบประสาท ซึ่งจะส่งผลต่อระดับความรู้สึก ความคิด และพฤติกรรม ทั้งหมดเริ่มต้นจากลมหายใจของคุณเอง การ healing ไม่ได้แปลว่าคุณต้องรีบหาย ไม่ใช่พยายามลืมหรือกดทับความรู้สึก แต่คือการรับฟังอย่างอ่อนโยน และค่อยๆวางความเจ็บลง โดยที่ไม่โทษตัวเองค่ะ คุณอาจจะยังมีรอยแผล แต่แผลนั้นไม่ได้ทำให้คุณด้อยค่า ตรงกันข้าม มันคือสิ่งที่ยืนยันว่า คุณยังมีหัวใจที่รู้สึกได้ และคุณยังมีโอกาสที่จะรักตัวเองได้อีกครั้ง ทุกครั้งที่คุณกลับมาหายใจอย่างมีสติ คุณกำลังซ่อมแซมระบบประสาทที่ตึงเครียด คุณกำลังเติมพลังชีวิตให้กับเซลล์นับล้าน และคุณกำลังสื่อสารกับจักรวาลว่า ฉันเลือกความสงบ ฉันเลือกตัวเอง วันนี้ขอให้คุณได้รู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องรีบดีขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งที่สุด แค่คุณหายใจอยู่ตรงนี้ ก็เพียงพอแล้วที่จะบอกว่า คุณยังมีความหวัง คุณมีสิทธิ์ที่จะพัก คุณมีสิทธิ์ที่จะเปราะบาง คุณมีสิทธิ์ที่จะให้ตัวเองมีความสุข โดยไม่ต้องรอให้ใครอนุญาต ให้ทุกลมหายใจหลังจากนี้ เป็นของขวัญที่ดีให้กับตัวเอง เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่คุณสร้างขึ้นจากภายใน และเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทาง กลับไปสู่หัวใจที่รักตัวเองอีกครั้ง ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่ยังไม่ยอมแพ้ และขอบคุณที่เลือกที่จะฮีลแทนที่จะหนี คุณกำลังทำได้ดีแล้ว